สวัสดีค่ะ พบกับช่องกกอกสเตชันจ้า หน้าบ้านลุงพลนะคะข้างบ้านลุงพล วันนี้มีโปรชามาดิพิษ ขายคู่กันกับของแถมที่เป็นร้านผ้าฝ้ายแม่คำใสนะคะ
เสือเสือ
เลือกได้ตามใจเลยค่ะ มีของแถมเป็นกางเกงเป็นเสื้อเป็นกระโปรงนะคะ
หางเครื่องเตรียมตัวนะครับหางเครื่องสละหางเครื่องเนาะ
ค่ะ สั่งชาเข้ามาได้เลยค่ะ
บัมเบอร์บี
โปรห้ากล่องนะคะ
แม่เปลี่ยนชื่อให้หนู
มีของแถมเป็นกระเป๋า กระเป๋าตังค่ะ แล้วก็มีโปรสิบกล่องมีกระเป๋าแถมเป็นเสื้อนะคะ
โอ้โหขอบคุณคุณเอฟดีนะครับผมห้ากล่องเอากางเกงช่องน้องต้นอ้อนะครับผม
กักกักกัก วันฮิฮิ
นะครับขอบพระคุณนะครับ
แต่น่ารัก ดีค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้
สวัสดีค่ะ
วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู
และพีพัน นะคะจ้า
ให้เกื้อหนุนนำทรงบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา
เมตตา
ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ถวยเทพเท วา เอ้ยมา บันดล
ใส่สุดแล้วเขาเต้นได้เลยบ่ ได้ปานเนาะเขาไปเต้นปาน
มาใส่เลย
เจ้าเอ๋ยมือปนมน้อแม่นย่อไหว บูชาน้อเจ้าองค์ปู่ปาริจิตน้อแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยยวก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 
บ้านละแม่นอยู่เย็น โทษเด้อโทษเด้อ
ยวกยวก
แม่มึงกระเป๋าข่อย
ยวกยวก ยวกยวกยวก
ขอบคุณคุณลัคนาชาห้ากล่องนะครับผมเสื้อคลุมขอบคุณนะครับ
เจ้าเอ๋ยผู้ที่มาน้อแม่นกาบปุ่มขอพรน้อเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อยเพิ่นฮับหู
ขอบคุณมากครับคุณพี่
สมดามนั่นละแม่นดังใจ
พี่ เจดาครับเดี๋ยวผม
สมพรละสมพรเฮาขอ
เพราะไลน์เพราะไลน์
สมพรละสมพรเฮาเอ๋
ไลน์ใหม่นี้จะอยู่ในเครื่องไลฟ์ผมอยู่นะ
ย ยวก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 
เดี๋ยว โทรมาเบอร์ผมได้ไหมครับโทรมาหาเบอร์ผมได้ไหมครับศูนย์เก้าหกเจ็ดสามแปดหกหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
ยวกยวก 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 กราบไหว้
ผมขอเบอร์โทรแล้วก็ชื่อนามสกุล
องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์
ชื่อนามสกุลขอเบอร์โทรนะฮะ ชื่อนามสกุลแล้วก็ขอเบอร์โทรด้วยนะครับ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวล
สั่งโปร ห้ากล่องนะฮะ ต้องการของแถมอะไรแจ้งได้นะครับของแถมเสื้อคลุมหรือกระเป๋า
ขจัดปัดคนไร้โรคโรคา
เอ๊ะ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเข้าล้อแม่นทินนี่กกตุ้มดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี
มันคือ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้
ผ้าคลุม เคยเห็นพวกมาลายูเขาใส่ไหม
ยยวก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 
สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะ
เจ้าเอ๋ยรัตนาโนปูลำรองเต็งกลอนนอเจ้าไหวปูขอกุศลนอเม่นซอยอยู่
ต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์
สู้คุณละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ยยวกยวก
ซื้อได้
ยวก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  เจ้าเอ๋ยอสิลำนอเมนลงไว้ สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขเนื้อละเมนทุกทานเงินล้านนั่นละเมนล้นเต็ง
เออเออ เงินล้าน หลด
รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อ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 ยวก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  อ่ะสั่งกันเข้ามาเลยนะคะ เอฟ ซี อยากได้โปรไหนสั่งกันเข้ามาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรสิบกล่องโปรห้ากล่องนะคะตอนนี้นะคะ สำหรับกระเป๋าสาวปานเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะก็นำมาจัดโปรห้ากล่องเช่นกันนะคะวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะอุ้ยนางรำน่ารักทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี ยอเข้ามานะคะ
ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสั่งซื้อชามาดิพีชได้เลยค่ะนะคะ
นางรำน่ารักมากขอบพระคุณค่ะ คุณ
สนับสนุนชามาดิพีช
ใส่บอกเป็นอยากใช้ชิปนะคะบอกว่าคุณต้นอ้อน่ารักสุดเสียงเพราะมากขอบพระคุณค่ะ
เป็นการสนับสนุนลุงพลป้าแตนด้วยนะคะสนับสนุน ยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงพลด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ดาบอกว่า